สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวตุ๋ยพารวยเช่นเคยจ้า นะคะ วันนี้สาวตุ๋ยก็มีแนวทางฮานอยสี่นอยนะคะ หกคู่เด่นเนาะ มาแบ่งปันเพื่อนๆเช่นเคยนะคะ ก่อนจะไปรับชมคลิปเนาะสาวตุ๋ยก็ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับทางช่องนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ เดี๋ยวเรามาสรุปเมื่อวันที่ สิบสาม กันก่อนนะคะ ค่อยไปรับชมแนวทางวันที่ สิบสี่ กันจ้า ลาวเฉพาะกิจ เอ้า นอยเฉพาะกิจนะคะ เพื่อนๆจ๋าพูดผิด นอยเฉพาะกิจนะคะ เลขที่ออก หนึ่งสามเจ็ด เนาะ หนึ่งสามเจ็ด ตัวเด่นตัววิ่งตัวรูดหลุดนะคะ สามเจ็ด ก็ หลุดไปเนาะ เพื่อนๆจ๋า ก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ส่วนล่างจาก เจ็ดเก้า เนาะ เจ็ดเก้า ก็หลุดนะคะ เพื่อนๆจ๋า หลุดไปเนาะ ส่วน พิเศษนะคะ รอบพิเศษ ห้าห้าห้า เลยนะคะ ตองห้าเนาะ เพื่อนๆจ๋าเข้าที่เด่นห้านะคะ เพื่อนๆจ๋า ก็หวังว่าเพื่อนๆจะหยิบยก ห้า เข้าไปเป็นแนวทางในรอบนี้นะคะ นะคะ เนาะ อยากให้เพื่อนๆได้หยิบยกเข้าไปในรอบนี้เนาะ เพื่อนๆจ๋าเนาะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะหยิบยกไปเนาะ ห้าห้าห้า นะคะ ตองห้า แต่ตัวเจาะ ดูซิมีเจาะ ห้าสี่ นะคะ ห้าหก ดูซิ ห้าห้า แอดข้ามไปนะคะ แต่เราเข้าที่ตัวเด่นสามตัวด้วยกันเนาะ เพื่อนๆจ๋า ส่วนล่างนะคะ เข้าที่เด่นห้าอีกรอบห้า วิ่งรูดห้านะคะ ส่วนตัวเจาะหลุดไปนะคะ เพื่อนๆจ๋า เข้าเฉพาะตัวเด่นเนาะ นะคะ อ่า ส่วนปกติเนาะ ห้าสองสอง นะคะ เข้าที่เด่นสอง เข้าที่เด่นห้านะคะ วิ่งรูดห้าและวิ่งรูดสองเนาะ เพื่อนๆจ๋า ก็ส่วนตัวเจาะเนาะ ดูซิมีสองสามนะคะ มีสองหนึ่ง สองสาม สองสี่ สองห้า เห็นไหมแอดบอกว่าแอดชอบสอง เนาะ ในคลิปแอดบอกแอดชอบสอง แต่ทำไมแอดไม่เจาะสองสองเพื่อนๆจ๋า นะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะเอาสองเข้าไปเป็นแนวทางเนาะ นะคะ ส่วน ตัว เจาะนะคะ หลุดไปเนาะ เพื่อนๆจ๋าเข้าเฉพาะตัวเด่นนะคะ ส่วนล่างค่ะ สอง สาม นะคะ เข้าที่เด่นสองอีกรอบนะคะ วิ่งรูดสองอีกรอบจ้า ส่วนตัวเจาะเนาะ เข้าที่ชุดกันนะคะ สอง สาม ตัวเน้นนะคะ เพื่อนๆจ๋าก็ยินดีกับพี่ๆเพื่อนๆที่หยิบยก สอง สาม เข้าไปเป็นแนวทางนะคะ ส่วนลาว อ่า วี ไอ พี เนาะ ฮานอย วี ไอ พี นอย วี ไอ พี เพื่อนๆจ๋า โอ้ย สับสน เลขที่ออก เจ็ดหกสาม นะคะ เจ็ดหกสาม เนาะ มีไหมตัวเด่น ตัวเด่นตัววิ่งไม่มานะคะ หลุดไปเนาะ เพื่อนๆจ๋า ส่วนตัวเจาะเนาะ ตัวเจาะ หกสาม มีไหม ไม่มีนะคะ อันนี้หลุดไปเนาะ เพื่อนๆจ๋า ก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ส่วนล่างค่ะ ล่างนะคะ ศูนย์สอง เข้า เข้าที่เด่นสองนะคะวิ่งรูดสองนะคะขอโทษด้วยนะคะ ส่วนตัวเจาะเนาะเพื่อนๆจ๋าตัวเจาะมีแค่หนึ่ง สองเนาะเพื่อนๆจ๋ามีแค่หนึ่ง สองเนาะหลุดไปนะคะสรุป เจาะเข้าแค่คู่เดียวเองเพื่อนๆจ๋าแอดก็กราบขอโทษขออภัยด้วยนะคะตัวเลขก็มีเข้ามีหลุดเนาะบางครั้งเราก็คิดว่าเขาจะมาเนาะตัวที่เราเจาะแต่มันก็ไม่มาเนาะเพื่อนๆจ๋า แอดก็ขอเน้นนะคะตัวเด่นตัววิ่งตัวรูดนะคะเพื่อนๆจ๋าเนาะ เน้นไปที่ตัววิ่งนะคะใช้ตัวเด่นในการวิ่งเลยนะคะเพื่อนๆจ๋า ตัวเจาะมันก็มีความเสี่ยงนะคะเพราะว่าตัวเลขเรามันน้อยเนาะเพื่อนๆเนาะ นะคะก็ เดี๋ยวเรามารับชมแนวทางวันที่สิบสี่กันจ้าวันที่สิบสี่เนาะตัวเด่นนะคะแอดก็ให้ไปที่สี่ตัวเด่นเหมือนเดิมนะคะหนึ่ง สี่ ห้าและแปดจ้า ส่วนตัวรูดเนาะแอดขอรูดไปที่ศูนย์นะคะและสี่เนาะวิ่งก็ได้นะคะเพื่อนๆจ๋าเนาะถ้ารูดก็จะเยอะไปนะคะวิ่งก็ได้เนาะถ้าวิ่งเราจะได้ ได้รางวัลมากกว่าเนาะเพื่อนๆจ๋าวิ่งจะได้รางวัลมากกว่านะคะ แล้วก็บางครั้งนะเราก็คิดว่าเราคำนวณจากสูตรนะมันจะมานะคะแต่ไม่มาเนาะเพื่อนๆจ๋าบางครั้งก็บางวันก็มาแค่ตัวเดียวอยู่อย่างนั้นอะเพื่อนๆเนาะ มันเหมือนกับอะไรอะไม่อยากจะพูดออกไปเนาะเพื่อนๆจ๋านะคะ ก็ นะคะชอบก็ตามเนาะเพื่อนๆเนาะ ส่วนชุดเด่นนะคะชุดเด่นมีหนึ่งสี่นะคะ สี่สี่วันนี้ชอบสี่สี่ค่ะ แปดเก้าเนาะ สองห้า วันนี้ชอบสี่นะคะ สี่เจ็ดเพื่อนๆชอบด้วยไหมชอบก็ตามนะคะห้าศูนย์ชอบสี่นะคะอย่าลืมนะคะรูดสี่วิ่งรูดนะคะวิ่งสี่ไว้เนาะเพื่อนๆจ๋า นะคะติดสี่ไปด้วยเด้อนะ แอดก็ไม่รู้แหละจะมาตัวไหนนะแต่แอดชอบสี่นะคะวันนี้แอดชอบสี่เนาะ ส่วนชุดกันค่ะชุดกันแอดขอ กันไปที่ ห้าคู่ละกันเพื่อนๆจ๋าวันนี้เนาะวันนี้จะเยอะนิดนึง ทั้งสี่ทั้งศูนย์แอดชอบนะนะคะ ศูนย์เก้านะคะศูนย์แปดเนาะ ห้าแปด ห้าหนึ่งนะคะและ สี่เก้าเด้ออย่าลืมนะคะวิ่งสี่ไว้ด้วยนะคะติดวิ่งสี่ไว้นะคะ ชอบสี่สี่จ้ะขอให้มานะคะขอให้มาขอให้ปังนะคะสี่ สี่มาเลยเนาะสี่มาเลยนะคะ ห้าศูนย์เนาะ จะมาอีกไหมเมื่อวานห้าศูนย์แล้วนี่ อืมเนาะ นะคะไม่รู้นะ ห้าหนึ่งเนาะเพื่อนๆจ๋าชอบก็ตามนะคะ ถ้าไม่ชอบก็ดูเพื่อเป็นแนวทางเนาะเพื่อนๆเนาะ นะคะศูนย์เก้าก็ชอบนะ ไปกลับทุกครั้งนะคะไป กลับ เนาะเราไม่รู้มันจะออกตัวไหนเนาะเพื่อนๆจ้า เหมือนเขาล็อกนะบางครั้งนะเนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆโชคดีแล้วกันนะคะ หกเก้า ตัว เดียวกันนะคะ นะคะก่อนจากกันแอดก็ขอให้เพื่อนๆทุกท่านนะคะหยิบยกตัวเลขที่จะออกรางวัลนะคะในแต่ละรอบเนาะไปใช้เป็นแนวทางนะคะอย่าลืมเนาะตัวเลขตัวเด่นนะคะตัวเด่นตัวรูดนะคะเพื่อนๆสามารถหยิบไปวิ่งได้ทุกรอบนะคะตัวเจาะอาจจะมีเข้ามีหลุดบ้างนะคะ แต่ที่ชอบชอบคือแอดชอบสี่เนาะวันนี้นะคะชอบสี่นะคะ ชอบสี่เนาะถ้าเพื่อนๆชอบก็ตามนะคะ ขอให้เพื่อนๆทุกท่านโชคดีแล้วกันจ้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับทางช่องด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปจ้าเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าค่ะโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ